สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วีคลินิกเวชกรรมตลาดต้นตาลขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมี รีวิวเคสเสริมจมูกนะคะ เดิมนะคะเป็นจมูกรูปทรงชมพู่นะคะ ก็คือลักษณะที่ปลายค่อนข้างเนื้อเยอะแล้วก็สันเนื้อน้อยนะคะสำหรับเคสนี้ก็จะ เป็นการเสริมนะคะ เพื่อปรับโงเ่เฮงนะคะ แล้วก็ทำให้ใบหน้าดูสวย มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือคุณหมอจะเสริมในส่วนของที่ที่เรามีปัญหาก็คือในส่วนของสันนะคะ แล้วก็ตกแต่งไปนะคะให้ พุ่งขึ้นนิดนึงนะคะ ตามเนื้อจมูกนะคะ วันนี้เป็นโครสเทคนิคนะคะ ผ่าตัดแผลเล็กช้ำบวมน้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นการ ฉีดยาชาเฉพาะที่นะคะ บล็อกไม่ให้เจ็บนะคะ ก็จะเจ็บนิดหน่อยตอนฉีดยาชาหลังจากนั้นเมื่ออาการ เราชาแล้วก็จะถึงทำการเสริมจมูกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหลายๆมุมนะคะ การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดนะคะ ก็คือที่คลินิกของเรานะคะ ก็จะเป็นเคสที่นัดล่วงหน้าเพื่อที่จะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีเวลาได้เตรียมตัวนะคะ เพราะบางท่านรับประทานอาหารเสริมนะคะ หรือว่ากินยาบางชนิดที่ทำให้เลือดออกง่ายนะคะ แล้วก็หยุดยากนะคะ ก็จะไม่เป็นผลดีนะคะ ในเวลาที่เราผ่าตัดนะคะ ดังนั้นก็ เป็นเคสนัดจองล่วงหน้านะคะ นี่ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยังไงฝากติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนเพื่อนนะคะ เคสนี้หลังปีใหม่เราก็จะมานัดพบกันอีกนะคะ ในวันที่ตัดไหมนะคะ ติดตามคลินิกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้ามีปัญหาศัลยกรรมนะคะ inbox เพจเข้ามาสอบถามได้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ